จะเจอปัญหาหน้าแห้งค่ะ เครื่องสำอางไม่ติดหน้า แล้วบังเอิญเห็นพี่เจี๊ยบสวยวันสวยคืน ก็เลยอยากสวยเหมือนพี่เจี๊ยบบ้าง
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบจาก Love FM เชียงใหม่นะคะ วันนี้อยากจะมาส่งต่อความสวยให้กับน้องเก๋ค่ะ ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นดีเจที่ Love FM เชียงใหม่ค่ะน้องเก๋ วันนี้อยากจะเฉิดฉายความสวยรูปแบบไหนที่นาราดาบ้างคะ
ค่ะ ด้วยความที่เราเป็น influ ด้วยแล้วก็เป็นดีเจด้วยส่วนมากก็จะออกหน้ากล้องหน้าฉากปัญหาที่บ่อยที่สุดก็คือในการแต่งหน้าค่ะพี่เจี๊ยบจะเจอปัญหาหน้าแห้ง
อืม
ค่ะเครื่องสำอางไม่ติดหน้า แล้วบังเอิญแบบเห็นพี่เจี๊ยบสวยวันสวยคืนอะไรอย่างนี้
อื
แล้วก็เลยอยากสวยเหมือนพี่เจี๊ยบบ้าง
ม
ก็เลยตามมา
ค่ะ
consult ที่นี่ค่ะ
คือเราอ่ะก็สวยในแบบฉบับเป็นเราเนาะก็ทุกคนสามารถสวยในแบบฉบับที่เป็นตัวเองได้ค่ะน้องเก๋ก็สวยแล้วก็น่ารักอยู่แล้วนะแต่ว่ามาที่นี่ก็คือมาเพิ่มความมั่นใจแล้วก็เพิ่มความสวยแล้วก็ที่นี่สามารถ consult หรือว่ามาปรึกษาได้ฟรีเลยเดี๋ยวเราจะพาน้องเก๋ไปพบคุณหมอต้านหรือคุณหมออ้อนะคะน่ารักมากๆเลยในการ consult หรือว่าการดูแลเกี่ยวกับสภาพผิวหรือว่าการดูแลความสวยเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าน้องเก๋จะสวยแบบไหนในฉบับของน้องเก๋ที่ Narada Clinic ค่ะ